การฟื้นคืนจากหลุม วันที่โลกทั้งใบต้องสั่นสะเทือน วันที่ทุกเสียงเงียบลง และทุกดวงตาก็จะได้เห็นความจริงที่เคยปฏิเสธ วันหนึ่ง โลกที่เราเดินอยู่ทุกวันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แผ่นดินที่เคยเย็นใต้เท้า จะร้อนขึ้นจนไม่มีใครยืนอยู่ได้ ท้องฟ้าที่เคยมีเมฆจะเปิดออกเหมือนผ้าที่ถูกฉีก และเสียงหนึ่งจะดังขึ้นทั่วจักรวาล เสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน เสียงของเกียมะ วันที่แผ่นดินจะคืนสิ่งที่มันเคยกลืน ในอัลกุรอานเขียนไว้ว่า และเมื่อแผ่นดินได้สั่นสะเทือนด้วยการสั่นสะเทือนครั้งยิ่งใหญ่ และมันได้ปล่อยสิ่งที่มันเก็บไว้ข้างในออกมา หลุมศพทุกแห่งทั่วโลกจะเปิดออก ไม่มีชื่อ ไม่มีฐานะ ไม่มียศศักดิ์ แผ่นดินจะคืนร่างกายทุกดวงที่มันเคยกลืน และมาลาอิกะฮ์จะเรียกแต่ละวิญญาณด้วยชื่อที่พระองค์รู้เพียงพระองค์เดียว ทุกคนจะลุกขึ้นด้วยการกระทำของตัวเอง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้คนจะถูกให้ฟื้นขึ้นในสภาพเดียวกับที่เขาเสียชีวิต บางคนลุกขึ้นโดยมีแสงสว่างนำทาง บางคนลุกขึ้นโดยร่างกายมืดมัวและสะดุดเท้าตัวเอง และบางคนไม่สามารถยืนได้เลย เพราะภาระบาปถ่วงร่างไว้หนักจนเกินไป เสียงแห่งการเรียกสุดท้าย จากอัลกุรอานเขียนไว้ว่า และวันหนึ่งแตรจะถูกเป่าขึ้น แล้วทุกสิ่งในฟ้า สวรรค์ และแผ่นดินจะตกตะลึง ยกเว้นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตา เสียงของแตรจะทำให้ทุกชีวิตลุกขึ้นพร้อมกัน ไม่มีที่ให้ซ่อน ไม่มีที่ให้หนี และแผ่นดินจะกลายเป็นลานกว้างแห่งการรวมพล ที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยมายืนเคียงข้างกัน โดยไม่มีอะไรติดตัวนอกจากการกระทำ มาลาอิกะฮ์จะนำวิญญาณคืนสู่ร่าง ในอัลกุรอานกล่าวว่า เมื่ออัลลอฮ์ทรงอนุญาต วิญญาณจะกลับเข้าสู่ร่างกาย และพวกเขาจะรู้ว่าการรอคอยในบารซักไม่ใช่ฝัน แต่มันคือความจริง ร่างของผู้ศรัทธาจะลุกขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะเห็นมาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตามารับด้วยแสง ส่วนผู้หลงทางจะมองเห็นมาลาอิกะฮ์แห่งความยุติธรรม พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่เคยตอบ นี่ไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่มันคือวันเริ่มต้นของความจริง ในวันนั้นไม่มีใครพูดแทนใคร ไม่มีทนาย ไม่มีอำนาจ ไม่มีโชคชะตา มีเพียงน้ำหนักของการกระทำที่จะถูกวางไว้บนตาชั่ง ในอัลกุรอานเขียนว่า และเราจะวางตาชั่งแห่งความยุติธรรม ในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ดังนั้นจะไม่มีใครถูกอธรรมแม้เพียงเท่าเมล็ดธัญพืช และเมื่อหนังสือแห่งการกระทำถูกเปิดออก เสียงก็จะเงียบ ทุกหัวใจจะเต้นแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของตัวเอง เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเอง อัลกุรอานเขียนไว้ว่า และทุกคนจะถูกนำหนังสือของตนมาให้ และเจ้าจะเห็นบรรดาผู้กระทำผิดตัวสั่น เพราะสิ่งที่อยู่ในนั้น แต่สำหรับผู้ศรัทธาเสียงแรกที่ได้ยินหลังจากนั้นคือคำว่าสลาม สลามคือคำตอบรับจากพระผู้เมตตา สลามคือรางวัลของผู้ที่ไม่เคยหยุดศรัทธา จากอัลกุรอานเขียนไว้ว่า และบรรดาผู้ศรัทธาจะได้รับการตอบรับด้วยคำว่าสลามจากพระเจ้าผู้ทรงเมตตา วันกิยามะฮ์ไม่ใช่วันแห่งความสิ้นสุด แต่มันจะเป็นวันที่ทุกอย่างที่เคยถูกปิดไว้จะถูกเปิดออกค่ะ อินชาอัลลอฮ์